เอาละค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคุณยายนะคะวัยเจ็ดสิบกว่าคนหนึ่งใจเด็ดแล้วก็กล้าหาญมากๆเลย เดี๋ยวจะเห็นนะคะใส่เสื้อคลุมสีแดงนะคะ เธอเดินมาที่ย่านนอร์ทแซมตันตอนกลางของประเทศอังกฤษแล้วมองเห็นว่ากลุ่มคนร้ายกำลังจะเข้าไปปล้นร้านเพชรนะคะ แล้วก็กำลังใช้ชะแลงเนี่ยจะงัดประตูเข้าไป แล้วตอนนั้นเป็นกลางวันแสกๆคนก็เต็มย่านเลยนะ จะเห็นคุณยายเสื้อแดงนะคะ เดี๋ยววิ่งมานะคะ แล้วก็ในมือของคุณยายมีแค่กระเป๋าถือใบเดียวเท่านั้นเอง คุณยายใช้กระเป๋าเห็นไหมคะฟาดฟาดฟาดนะคะกลุ่มคนร้ายเนี่ยหนีกระเจิงเลยทีเดียวคนร้ายคนหนึ่งพยายามที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปโชคร้ายมอเตอร์ไซค์ล้มอีกต่างหากนะคะ ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรวบตัวเอาไว้ได้ และตำรวจก็วิ่งไล่ตามไป แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายที่เหลือ จับได้เกือบทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ ข่าวไม่ได้บอกว่าคุณยายเจ็ดสิบกว่าคนนี้เนี่ยเคยเป็นนักวิ่งหรือเป็นนักกีฬาอะไรมาก่อนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคุณยายไปให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นในตอนหลังว่า คุณยายทนไม่ไหวจริง ๆ เลยนะคะ ที่เห็นคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยบุกปล้นร้านเพชรกลางวันแสกๆแล้วก็อยู่ในย่านที่มีผู้คนพลุกพล่านด้วยนะคะ ก็เลยโอ้สวมหัวใจสิงนะคะ บุกเข้าไปด้วยกระเป๋าแฮนด์แบ็กใบเดียวนี่แหละค่ะ สามารถที่จะจัดการกลุ่มคนร้ายได้เกือบหมดเลยทีเดียวนะคะ และทั้งหมดนั้นก็คือหลากหลายเรื่องราวจากต่างประเทศมากมายที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันทุกวันแบบนี้นะคะ